เสียน้อยกำไรมาก เกมใจที่ตลาดไม่เคยสอนคุณ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเทรดยังไงให้เรามีกำไรมากกว่าขาดทุน และผมบอกได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องการแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่คนที่ล้มเหลวในตลาดนี้มักทำไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าเขาทนฟ้าไม่ได้ หรือมันเป็นเพราะว่าเขาทนการขาดทุนได้ มันอาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นครับ ลองมาฟังคลิปนี้ดู ถ้าคุณกำลังหาวิธีเสียน้อยกำไรมาก แต่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อาจไม่ใช่กลยุทธ์ แต่อาจจะเป็นสภาวะที่คุณไม่ต้องการอะไรมากเกินไป ประเด็นสำคัญก็คือทุกคนถูกสอนให้ชนะ แต่แท้จริงแล้วคนที่อยู่รอดในตลาด ไม่ใช่คนที่ชนะบ่อยที่สุด แต่คือคนที่ไม่เสียจิตใจในเวลาที่พ่ายแพ้ ฟังดีๆนะครับ คนที่สุดท้ายเขาชนะ เขามีการแพ้อยู่ตลอดเวลา แต่การที่เขาแพ้ในการเทรดในแต่ละครั้ง เขาจะไม่เสียจิตใจเมื่อเขาพ่ายแพ้ หลายท่านพอร์ตแตกเพราะเสียจิตใจ เสียความมั่นคง เกิดความหวั่นไหว หวาดระแวง หรือเกิดอารมณ์ที่อยากจะเอาคืน สิ่งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการเสียจิตใจในเวลาที่พ่ายแพ้เช่นเดียวกัน การเสียน้อยไม่ได้แปลว่าขาดทุนน้อยเสมอไป แต่มันแปลว่าเสียแล้วไม่ทำให้คุณเสียสมดุล ถ้าคุณเสียสมดุลทางด้านจิตใจ มีอารมณ์กับการเทรดในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความดีใจหรือเสียใจก็ตาม มันจะมีผลกระทบต่อการเทรดของคุณเสมอ และในทุกๆครั้งมันมักจะไปจบด้วยการพอร์ตแตก มันแปลกไหมครับ แทนที่มันจะไปจบที่เราจะสามารถกำไรได้มากขึ้น แต่ทุกๆครั้งมักจะจบที่พอร์ตแตกเสมอ นั่นก็เพราะว่าตลาดไม่ได้ออกแบบมาให้คนที่ใช้อารมณ์ในการเทรดสามารถชนะได้ การจัดการอารมณ์ในการขาดทุน มันคือพื้นฐานสำคัญในการรักษากำไร นั่นหมายความว่าถ้าคุณจัดการอารมณ์เวลาขาดทุนไม่ได้ พื้นฐานที่คุณจะรักษากำไรก็อยู่ห่างไกลกับความเป็นจริง มนุษย์ไม่ได้กลัวการขาดทุนนะครับ แต่กลัวความรู้สึกที่ว่าฉันพลาดไม่ได้ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองพลาดก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนความเจ็บปวดของตัวเอง หลายครั้งที่พอร์ตแตก เกิดความเศร้า เสียใจ ทรมานจิตใจ การที่เติมเข้าไปบางครั้งก็ไม่ได้อยากที่จะเอาคืน แต่เติมเข้าไปเพื่อที่จะเยียวยาจิตใจและเทรดต่อไป มันเป็นพฤติกรรมของคนที่เสพติดการเทรด คนที่ไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่ไม่มีวันชนะ ถ้าคุณยังมีอารมณ์ในการเทรด มันคือสาเหตุที่คุณไม่ควรเติมเข้าไป สิ่งที่คุณควรทำความเข้าใจอย่างแรกคือ คุณผิดพลาด การเข้าใจจิตมากกว่าหลักสูตร มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ถูกมากกว่าที่คุณคิด ประเด็นก็คือตลาดไม่ใช่เกมคณิตศาสตร์ แต่มันคือสนามประลองความกลัว ความโลภ และอัตตา การยอมรับความเป็นจริงของตลาดว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ทุกอย่าง ทำให้เรายอมรับและหาวิธีการรับมือ และจัดการพอร์ตให้รองรับการผิดพลาดได้ สิ่งนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของคนที่เข้าใจตลาดถึงความเป็นจริงที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย ทุกครั้งที่เราหวังว่าจะกำไรมาก คือทุกครั้งที่คุณเอาหัวใจไปฝากไว้กับความคาดหวัง ถ้าคุณไม่อยากฝากหัวใจของคุณไว้กับความคาดหวัง จงฝากไว้กับความชำนาญ ความเข้าใจ ความเรียบง่าย และคุณจะได้กำไรมากกว่าที่คุณเคยได้ หลายคนอาจจะบอกว่างั้นต้องมีวินัย แต่คำว่าวินัยไม่ได้แปลว่าเข้มงวดนะครับ แต่มันคือการยอมรับและรับผิดชอบกับตัวเอง โดยที่ไม่ตัดสิน มีความตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ต่อเงื่อนไข ซื่อสัตย์ต่อจิตใจ และยอมรับความเป็นจริง ทุกวันนี้การเทรดของผมเน้นไปที่การเสียน้อย เพราะผมมองว่าการเสียน้อยคือความมั่นคง กำไรมากคือผลพลอยได้ และทุกการเทรดผมต้องตั้ง เอส แอล ไม่ใช่เพราะว่าต้องการจำกัดความเสี่ยงหรือตัดการขาดทุนเท่านั้น แต่มันคือการตั้ง stop ego หรือ stop bias ที่ไม่ถูกต้อง ทุกคนอยากได้ไม้เดียวรวย แต่คนที่กล้าที่จะพอแค่วันละ สองเปอร์เซ็นต์ คือคนที่จะอยู่รอดได้อีก ยี่สิบ ปี ถ้าคุณไม่รู้วิธีการทบต้น คนที่จะวนลูปต่อไปในวัฏจักรของอารมณ์ก็คือคุณ ถ้าคุณรู้ว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันมีคุณค่ามากแค่ไหน คุณจะไม่ปิดประตูสู่กำไรในระยะยาว หลายคนอาจมองว่าถ้าจะกำไรมากขาดทุนน้อย ก็ต้องมี risk reward ที่มาก อย่างเช่นมี อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสาม เท่า แต่เราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่ากราฟจะวิ่งไปถึงในทุกครั้ง แต่เป้าหมายของผมไม่ใช่ระยะ อาร์ อาร์ แต่เป็นกำไร สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน มันจึงมีวิธีมากมายและหลากหลาย ที่จะทำให้ได้มาซึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ และวิธีการที่ผมเลือกก็เป็นวิธีการที่มีความเสี่ยงต่ำและทำซ้ำได้ ผมจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องเร่งรีบทำกำไร เพราะผมเคยรีบมามากพอแล้วแต่ไร้ซึ่งผลลัพธ์ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ถ้าคุณอยู่บนท้องถนน คนที่เร่งรีบจนฝ่าไฟแดง ความเสี่ยงก็ย่อมสูงกว่า คนที่รอและไปตามจังหวะที่ถูกต้อง ถึงแม้จะออกตัวช้ากว่า แต่ความเสี่ยงน้อยกว่ามาก แน่นอนว่าทั้งสองคนนี้อาจจะรอดปลอดภัยถึงเป้าหมายหรือเส้นชัยที่ต้องการจะไป ถ้าคนแรกติดพฤติกรรมทำซ้ำแล้วฝ่าไฟแดงในทุกไฟแดง เพราะคิดว่าตัวเองเคยรอด ครั้งนี้ก็ต้องรอด คุณว่าถ้าเขาพลาดแค่ครั้งเดียวจะเกิดอะไรขึ้น เปรียบเทียบกับคนที่สอง ถ้าเขาติดพฤติกรรมทำซ้ำแบบนี้ ความเสี่ยงของเขาจะเปลี่ยนแปลงไหม ทั้งสองคนมีเส้นทางที่ต่างกัน ทั้งจุดเริ่มต้นและผลลัพธ์ แล้วคุณล่ะครับ เลือกเป็นคนแบบไหน คุณเลือกวิธีการที่จะเสี่ยงทั้งหมดของพอร์ต และหวังกำไรที่มากมายมหาศาลในทีเดียว หรือคุณเลือกวิธีการที่จะอยู่รอด ได้กำไรที่เหมาะสมกับพอร์ต อยู่รอดด้วยวิธีการที่จะเสียน้อยแบบมีสติ เพื่อที่จะช่วยให้คุณมีกระสุนต่อเนื่องในเกมที่ยาวมากกว่าคนส่วนใหญ่ ในสงคราม ถ้าคุณหมดกระสุนเมื่อไหร่ คุณก็บรรลัยเมื่อนั้น ตลาดที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กราฟ แต่อยู่ที่ใจของคุณ ถ้าคุณเข้าใจความหมายที่แท้จริงของตลาด คุณอาจไม่จำเป็นต้องดูกราฟ คุณก็สามารถทำกำไรได้ เพราะการทำกำไรไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลข แต่มันคือจิตใจที่ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าตลาดจะไปทางไหน และผมอยากจะทิ้งคำถามไว้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ฟังคลิปนี้มาจนจบ ว่าคุณอยากทำกำไรมากในทีเดียวไปเพราะอะไร และคุณทนขาดทุนได้ไหม โดยที่ไม่รู้สึกอะไร ถ้ามันไปผิดทาง และอีกคำถามสุดท้ายก็คือ วิธีการที่คุณใช้และเชื่อว่ามันสามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล แท้ที่จริงแล้วผลลัพธ์มันเป็นอย่างไร คุณยังสามารถทำซ้ำได้ไหม ถ้าวิธีการที่คุณเชื่อ มันสามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล ในวันนี้กำไรมหาศาลนั้นยังคงอยู่หรือไม่ ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านกราฟไม่ขาด ปราศจากกำไร ไม่รู้จะเข้าจุดไหน มาร่วมพิชิตกำไรในทองคำ และ Take Action ในจุดที่มีโอกาสสร้างกำไร เลิกเทรดมั่วรัวออเดอร์ในจุดที่ไม่ใช่ คุณสามารถสร้างกำไรตามแผนเทรดที่ผมอัปเดตให้ในทุกวัน สร้างกำไรด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องรอสัญญาณแล้วเราจะได้จุดเข้าเทรดจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping มาร่วมเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงคลิกไปที่ลิงก์หน้าช่อง Kc Forex Trading สมัครสมาชิก Gold เพื่อรับแผนเทรด และพิเศษเฉพาะตอนนี้ยังมีระบบเทรดพิเศษที่ผมใช้อยู่ให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเอาออกหรือเปลี่ยนแปลงระบบเทรดไป สำหรับผู้สนับสนุนก็จะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่อง รวมถึงคุณจะได้สิทธิพิเศษในการดูคลิปก่อนใครในช่องของเรา และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันเพื่อสร้างกำไรไปพร้อมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ